ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีรชนกุลอาจารย์อูวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะลัคนาอยู่เมษอาจารย์วิเศษท่านกล่าวไว้โดยดีกำเนิดเกิดมาเป็นพระยาธรพีเมื่อน้อยบุญมีใหญ่มาพอดีมีเมียสาวสีมีลูกคนเดียวอยู่มาช้านานชื่นชมสมภารมีใจฉุนเฉียวต้องละเมียไว้เที่ยวไปคนเดียวจรดรวนเที่ยวกว่าจะสิ้นกรรมนะคะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษอาจารย์ชาวราศีเมษอาจารย์เราจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศีเมษ
ค่ะ ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปี ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแพะหรือแกะ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าชาวราศีนะคะ
ค่ะ ชาวนี้คือผู้มีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งไทยนะคะแล้วลัคนาแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตา แล้วดวงชะตาของท่าน ลัคนาของท่านนะคะ สถิตที่ราศีเมษนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีอย่างแน่นอน เพราะว่าประกอบไปด้วยรายละเอียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด และสถานที่เกิดของบุคคลคนนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่านำมาคำนวณนะคะแล้วก็รู้ชัดแจ้งจริงชัดเจนลึกแล้วก็ละเอียด
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวตนของบุคคลคนนั้นเลยนะคะเรียกว่าได้ทราบทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
สิบสองภพเรือนตั้งแต่ตนุกดุมพะ
ค่ะ ค่ะ สหัชชาพันธุปุตตะอริปัตตนิ มรณะสุภะกัมมะลาภะและวินาศค่ะ
ค่ะแล้วก็ชาวราศีเมษอาจารย์ลัคนาราศีเมษเนี่ย
ค่ะ
นิสัยโดดเด่นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
เป็นคนยังไงบ้าง
ค่ะ ราศีเมษนะคะ มีสัญลักษณ์ราศีนะคะ เป็นรูปแพะหรือแกะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ก็บ่งบอกถึงความหมายและลักษณะนิสัยนะคะ
ค่ะ
แกะแพะหรือแกะเนี่ยเป็นสัตว์ที่เรียกว่าเป็นสัตว์สี่เท้าที่มีความต่อสู้ดิ้นรนอดทนและดื้อรั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปสวนสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยดูแพะหรือแกะเนี่ยเราเห็นเราจะเห็นได้ว่าไม่ใช่สัตว์ที่จะเชื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือค่อนข้างที่จะมีความดื้อรั้นเป็นพิเศษ
อืม อืมใช่
นะคะอาจารย์
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะจากสัญลักษณ์ราศี
ค่ะ
แต่จุดเด่นๆเนี่ยดาวประจำตัวค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวประจำตัวเป็นดาวพระอังคาร
ค่ะ
ทายกล้าแข็งขยันให้ทายพระอังคาร
ค่ะ
ตรงนี้จะมีคนลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีความขยันมุ่งมั่นกระตือรือร้น มีความกล้านะคะที่จะริเริ่มเนี่ยทำอะไรต่างๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยเรียกว่าเป็นคนกล้าเป็นคนขยันเป็นคนอดทน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้นำในยามวิกฤตเนี่ยเรียกว่าได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมคนด้วยอาจารย์
ไม่ยอมคน
แล้วก็รักใครชอบใครเนี่ยก็จะสนับสนุน
เต็มที่ค่ะ
ทุกอย่างเต็มที่นะคะเรียกว่าไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวแล้วก็อารมณ์จะคล้อยตามสิ่งต่างๆได้ง่าย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็
เนื่องจากอ่า
เชื่อใครก็หัวปักหัวปั๊มเชื่อจริงๆแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเรียกว่าไม่ยอม
ค่ะ
อ่า
ขวานผ่าซากเป็นคนตรงๆนะคะ
หัก อ่า หักไม่ยอมงอ
ไม่ เอ่อ ไม่ยอมหัก
อ่า
ไม่ยอมงอยอมหักไม่ยอมงอนะคะ
อ่า <laughs> นะคะแล้วก็หุนหันพลันแล่น
ค่ะ ทำไปก่อนคิดแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขปัญหา
อ่าเนี่ย อ่าทำไปก่อนคิด
ไม่วางแผนนะคะ
อ่า อ่า แล้วก็ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นจรราศีเป็นเตโชธาตุชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นจรราศีคือมาเร็วไปเร็วอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่ารวดเร็วรุนแรงฉับพลันแล้วก็เป็นภพ
ค่ะ เป็นภพที่หนึ่งนะคะ
ของ
ของดวงเมืองและดวงโลกค่ะ
อ่าเป็นภพ
ตนุค่ะ
ตนุนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษซึ่งมีดาวพระอังคารเป็นตนุลักษ์
ค่ะ
หรือเป็นตัวตนเป็นเจ้าชะตาเนี่ยตอนนี้ดาวพระอังคารไปสถิตที่ราศีกุมนะคะแล้วก็ไปร่วมกันอาจารย์ตอนนี้นะครับดาวดาวพระอังคารสถิตที่ราศีกุมตอนนี้ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะตอนนี้ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนตนุไปสถิตภพลาภะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้
ค่ะ ดาวประจำตัวของท่านนะคะ ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีอยู่นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากตนุไปลาภะนะคะ
ค่ะ
ลาภะนะคะ เป็นภพที่ดีค่ะ
ค่ะ
เป็นภพลาภผลรายได้มิตรผู้ให้การช่วยเหลือ ลาภที่ได้มาโดยง่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษในเรื่องลาภผลรายได้ดีนะคะ เพราะว่าเพิ่งผ่าน เอ่อ การเป็นองค์เกณฑ์จากภพที่สิบนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนนี้ก็ดีนะคะ และหลังจากวันที่ สิบหก มีนานะคะ ก็คือดาวพระอังคารนี่เพิ่งย้ายเองค่ะอาจารย์
ค่ะ
ตนุไปลาภะตัวเองหาลาภหาผลก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าพระอังคารไม่ได้อยู่องค์เดียวนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับดาวคู่ศัตรูก็คือดาวพระเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องลาภผลรายได้ในเรื่องการงานก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทั้งสององค์เนี่ยถือว่าอยู่ในราศีธาตุไฟนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องอารมณ์โทสะของคนลัคนาราศีเมษให้ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่ใจร้อนกล้าบ้าบิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
แต่ยังดีที่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตร
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมิตรผู้ให้การช่วยเหลือคู่ครองคู่สัญญาคู่ค้าคู่ร่วมงานเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมนะคะ ในช่วงนี้นะคะแต่พระศุกร์ก็ยังไปร่วมกับพระเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีทั้งดี
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีทั้ง
ทั้งเขาเรียกว่าสุขเขาเรียกว่าสุขสุขดิบดิบ
เอ่อ หม่นหมองค่ะอาจารย์ สุขๆดิบๆนะคะ
อ่า คือจะสุขก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
จะทุกข์ก็ไม่เชิงเพราะฉะนั้นก็สุขด้วยแล้วก็สุขด้วยดิบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุขสุขดิบดิบประมาณเนี้ย
เรียกว่าเอ่อ ยังมีคนที่ขัดโชคขัดลาภอยู่ในช่วงนี้
อ่า
หรือจะหาลาภหาผลก็ต้องต่อสู้อดทนดิ้นรน
อ่า
นะ จนกว่าจะสำเร็จนะคะ
ค่ะ เรียกว่าเหนื่อย
เรียกว่าเหนื่อย
อ่ากว่าจะได้มานี่เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อย
ใช่ค่ะแต่ก็ยังถือว่าตนุไปลาภะยังได้นะคะ
ยังได้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนลัคนาราศีเมษเนี่ย จะดีในจุดนี้เนี่ยไปเพียงห้า สี่สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จุดที่คนเมษต้องระวังนะคะในจะเป็นช่วงเดือนเมษาค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าภพวินาศ
ค่ะ
นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์ช่วงนั้น
อ่า ช่วงช่วงนั้นต้องระมัดระวังแล้วตนุไปวินาศเนี่ยนะคะในเรื่องความเสียหายตัวเองนะคะทำความเสียหายเกิดขึ้นด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองจะต้องเดินทางไปที่ไกลหรือเหน็ดเหนื่อย หรือเกิดความเจ็บป่วยไม่สบาย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะทำอะไรเนี่ยก็ต้องวางแผนเผื่อไว้ในช่วงที่ดาวไปวินาศอีก
ค่ะ
สี่สิบห้า วันด้วย
ค่ะ
นะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ อ่านี่คือดาวตนุลักษณ์นะคะหรือดาวพระอังคารซึ่งเป็นตัวตนของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะแล้วก็อ่าคือสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นอาจารย์ถ้าเราระมัดระวังเนี่ยหนักกลายเป็นเบาเบาแล้วก็อาจจะไม่เกิดนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วช่วงนี้ให้ท่านพยายามหมั่นไหว้พระสวดมนต์
ใช่ค่ะ
ทำบุญ เรียกว่าเสริมเสริมชะตาราศี
เสริมดวงนะคะแล้วก็ถือว่าบุญเนี่ยจะช่วย
อ่า ค่ะ
เสริมเรานะคะให้รอดพ้นนะคะ
ค่ะเรียกว่า บุญจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเสมอนะคะเพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆนะคะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆจะ
ใช่ค่ะ
จากร้ายก็จะพลิกกลายเป็นดีนะคะเนื่องจากตอนนี้ดาวอีกองค์อาจารย์คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักบวชดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์เป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายเป็นเจ้าเรือนสุภาพภพที่เก้าสุภะซึ่งแปลว่า
ค่ะ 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 ค่ะครรลองชีวิตวิถีชีวิตความดีงามความสำเร็จศาสนาเหตุการณ์ภายในบ้านนะคะ
อ่า แล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศหรือวินาศนะตอนนี้มาดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาเกิดอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มาจากเจ้าเรือนวินาศจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะเรียกว่าเป็นของทุกราศีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนลัคนาราศีเมษในปีนี้เนี่ยถือว่าดาวคุ้มโทษคุ้มภัยอยู่ในจุดที่ดีนะคะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเรียกว่าจรมาทับลัคนาเกิด
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ดีเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องนะคะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงอะไรได้บ้างหมายถึงครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่นะคะคุณธรรมศีลธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษเนี่ยก็อยากจะเข้าทางธรรมปฏิบัติธรรมนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เจ้านายผู้ใหญ่นะคะรวมไปถึงลูกค้าคนผู้อุปถัมภ์เนี่ยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเรียกว่าได้ราชาโชคนะคะและยังมาจากภพที่ดีด้วยเรียกว่าภพสุภะเพราะฉะนั้นก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องทั้งการเรียนการศึกษาในเรื่องการได้รับเกียรติต่างๆในเรื่องการเรียนต่อนะคะในเรื่องการสอบแข่งขันคนลัคนาราศีเมษตรงนี้นะคะให้จุดที่ดีนะคะในจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะมาจากเจ้าเรือนวินาศก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในที่ไกลๆนะคะเพื่อไปเรียนต่อไปศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะก็เป็นไปได้นะคะบางครั้งเนี่ยการที่จะต้องรับภาระหรือได้รับหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะได้ความกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยบางทีผู้ใหญ่เนี่ยคาดหวังนะคะอาจารย์เขาก็ทำให้คนลัคนาราศีเมษเนี่ยมีความกดดันจากเจ้าเรือนวินาศมาทับลัคนาด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ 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 อ่า อ่า เพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสบดีเมื่อมาทับลัคนาเกิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นชาวชาวราศีเมษ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อพฤหัสบดีมาทับเนี่ยก็เรียกว่าได้คู่มิตร
ค่ะ
พฤหัสกับอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าส่งเสริมสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสบดีพิวทัพระวิวันสิทธิโชคมหันตมหิติปุชานี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนก็เป็นอย่างดีมีมิตรให้การช่วยเหลือที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่เมื่อดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาเกิดตามคัมภีร์จักรทิบอกว่าพฤหัสดลจักรพระทลักษณ์
คณมีทุรโทษทิบดี และพยาจุรภัย พิวสงควราก็จะลาคณไปบอมิแม้นดุจจะไข่ก็จะผิดคติครู
เออเพราะฉะนั้นหมายความว่าสำหรับหลายๆท่านตอนนี้
ค่ะ
ที่เป็นบุคคลธรรมดาอาจารย์นี้ตอนนี้บางครั้งเมื่อพฤหัสมาทับลักษณ์เนี่ยอยากไปถือศีลปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อยากเรียกว่าไปทำบุญ
ทำบุญ ค่ะ เข้าวัด
เรียก สร้างบุญ
สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ
และสำหรับท่านที่บวชเป็นพระอยู่ตอนนี้ก็เรียกว่าผ้าเหลืองร้อนอาจารย์
ค่ะ
อยากจะสึกออกมาเป็นฆราวาส
อยากจะสึก ฆราวาสนะคะค่ะ
อยากสึก ตามตำราบอกว่าแบบนี้อาจารย์คัมภีร์จักรทีปณีบอกว่า
ค่ะ
สำหรับท่านที่บวชเป็นพระนักบวชต่างๆในตอนนี้อยากมาใช้ชีวิตแบบ บุคคลธรรมดา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดวงดาวก็มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของ
ใช่ค่ะ
มนุษย์
ค่ะ
เรียกว่าดาวนี่ไม่โกหกอาจารย์ดาวจะเห็นแบบไหนก็จะ เป็นแบบนั้น ที่จะโกหกนี่คือมนุษย์นี่แหละ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดวงดาวนี่ไม่สามารถโกหกได้เพราะฉะนั้นดวงดาวก็จะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของพวกเราทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีทับลักษณ์เนี่ยนะคะ ได้รับโชคใหญ่ๆ
ค่ะ
จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
จากหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย
ค่ะ
นะคะ และยังให้คุณกับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ไปอีกนะคะ ไม่กี่เดือนแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ เมษาไหมคะ
ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ท่านใดที่ เอ่อ เรียกว่า โดนคาดนะคะ
ค่ะ
ของราศีปัสสาวะ
อ่าเรียกว่าเรียกว่าคาดเคราะห์
คาดเคราะห์นะคะเช่นนะคะ
อ่า
ปีนี้นะคะ ท่านใดนะคะ เอ่อ ทักษาอายุนะคะ
ค่ะ
จรนะคะตกพฤหัสเป็นกาลกินีจร
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีถือว่าให้โทษนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ให้โทษแบบดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ร้ายแรงไม่รุนแรงเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสั่งสอนเด็ก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ เป็นลักษณะแบบเอ่อ
อ่า เรียกว่าโดนคราดก็เรียกว่าปัสสวะชีโว
ผู้ใหญ่ให้โทษ ปัสสาวะชีโวค่ะ
อ่านระโสโร
ค่ะ
กีตะอสุรินโท
ค่ะ
อ่าอัมพุภุมโมอ่าก็จะมีคราดอยู่นะคะเรียกว่าเรียกว่าคาดเคราะห์
อัมพุภูมิโมนะคะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อดาว พฤหัสบดีเนี่ยเป็นคราดของชาวราศีเมษ นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง
ค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ ต้องตรวจเช็คนะคะเรียกว่าดวงชะตานะคะ
ดวงชะตา
ในรอบอายุนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ว่าเป็นคาดไหม
ใช่ค่ะ
คาดเคราะห์แล้วก็ก็จะมีคาดโชคอ่าจะมีหลายคาดนะคะถ้าคาดโชคก็ดีไปได้รับโชครับลาภแต่คาดเคราะห์
ค่ะ ใครที่มีดาวพระอาทิตย์
อ่า
นะคะ เรียกว่าเป็นค่าโชค
อ่า อ่าคาดโชคนะคะเมื่อพระฤหัสบดีมาทับก็เรียกว่าปีจะควรโชคใหญ่ในจันทสาถ้าองค์อสุรินต้องเสาราพระสุริยาต้องครู
นะคะ ค่ะ
เป็นคู่คงเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์อาจารย์
ค่ะ
พระเสาร์ท่องราหูท่านดูตรงอังคารคงเล็งสุขและสุริยาถูกพระฤหัสบดี
ค่ะ
มีโชคเป็นลาภครัน
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามีดาวพระฤหัสบดีมาทับพระอาทิตย์เรียกว่าได้คาดโชค
ได้คาดโชค ได้
โชคต้องพูดได้
มิตร ได้โชคลาภ
ได้ลาภผลโดยเฉพาะวันนี้
ใช่ค่ะ
ได้ลาภแน่นอนนะคะได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ น่าจะดีนะคะเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ตรวจดูแล้วนะคะ อาจารย์อยู่ฤกษ์มหัทโน
ค่ะ
เรียกว่าฤกษ์เศรษฐีค่ะอาจารย์นะคะ
อ่า อ่าเรื่องคนรวย
ใช่ค่ะ
อ่าโรคโรค <laughs> เรียกว่าโชคคนรวยตอนนี้นะคะเรียกว่าได้โชคได้ลาภแบบใหญ่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
บางท่านนี่ได้ทรัพย์สินจากสิ่งที่เสียหายมาแล้วของผู้หลักผู้ใหญ่เดิม จากมรดก
ค่ะ อ่า
นะคะ จากวินาศ จากความเสียหายนะคะทับลัคนา
อ่ามหัตโนนี่คือ ฤกษ์ฤกษ์คนรวย
ใช่ค่ะ
อ่าเรียกว่าได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินได้ความสำเร็จได้มิตรผู้ให้การช่วยเหลือตอนนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
นะคะอาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะ
ท่านชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษวันนี้นะคะวันที่สิบหกและวันต่อๆไปเนี่ยช่วงนี้เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ฤกษ์ดี
ใช่ค่ะ
ฤกษ์มหัตโนเพราะฉะนั้นเป็นฤกษ์คนรวยเพราะฉะนั้นทั้งท่านที่ติดตามรายการนี้อยู่นะคะชาวราศีเมษรับประกันว่า
ค่ะ ค่ะ ได้โชคนะคะ แต่อย่าเล่นเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าดาวพระราหูยังอยู่ในจุด
ค่ะ อ่าวินาศอ่า
วินาศนะคะซึ่ง
พอประมาณอาจารย์
ถ้าจะให้ดีอีกดาวพฤหัสย้ายไปพบกระดุมพระ
ค่ะ อ่า
นะคะอาจารย์คนลัคนาเมษเนี่ยจะดีในเรื่องการเงินการทองอย่างแน่นอน
เรียกว่าเต็มที่ ค่ะ
นะคะ
อ่านี่คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
อาจารย์พระฤหัสบดีแล้วเราต้องไปต่อดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบ
ค่ะ ค่ะ
กัมมะตอนนี้แล้วก็ไปสถิตอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพลาภะ
ค่ะ
จะดีจะเหนื่อยจะต้องอดทนจะต้องรอคอยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ กัมมะไปลาภะ
ค่ะ
นะคะ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยในเรื่องการงานเนี่ยนะคะ เรียกว่าดีมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีงานเข้ามาตลอดนะคะ งานที่ดีนะคะ เกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะคะ เกี่ยวกับ งานเกี่ยวกับที่ดินนะคะ
ค่ะ
ของมือสองการรีโนเวทนะคะเกี่ยวกับการก่อสร้างต่างๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับโรงงานนะคะ เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษเนี่ยในเรื่องงานเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่
ค่ะ
งานนำลาภนำผลมาให้นะคะ มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนเก่าๆ คนแก่ๆ ลูกค้าเก่าๆนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนเก่าแก่ผู้สูงอายุ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษก็มักจะได้
ค่ะ
โชคลาภจากคนที่เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ยังถือว่าให้คุณกับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เพียงแต่ท่านทำงานให้ถูกตรงกับดวงชะตากับดาวนะคะก็จะยิ่งทำให้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสาละเสาอยู่ลาภะบางท่านเนี่ยได้ลาภเป็นที่ดินที่อยู่อาศัย
ค่ะ
เลือกสวนไร่นา
อ่า
อสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
นะคะ ก็มีโอกาส
เรียกว่า อ่า เรียกว่าดาวเสาร์เนี่ย อ่า ตามพฤกษาชะตานะคะ ดาวเสาร์
ค่ะ
เสาร์นั้นคือกิ่งก้านสาขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้ลาภผลประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าคนแก่
ค่ะ
คนที่มีอำนาจ
ใช่ค่ะ
อ่า คนที่ไม่ธรรมดาอาจารย์
เรียกว่าอายุเกิน เจ็ดสิบ ขึ้นไป เท่ากับดาวเสาร์นี้เลขเจ็ดนะคะอาจารย์ค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้โชคได้ลาภได้รับความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ผู้ที่มีอำนาจแน่นอน
ค่ะ สนับสนุนผลักดันนะคะ
อ่า อ่าเรียกว่าลุ้นเต็มที่
เป็นที่ชอบพอของคนผู้สูงอายุ
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นก็ได้รับแน่นอน
นะคะ
อาจจะเหนื่อยหนักสักนิด
ค่ะ
แต่ก็อดทนเพราะว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
อ่า ของใหญ่ๆโตๆ
ใช่ค่ะ
ของไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์
ค่ะ
ที่สถิต ที่ ที่สถิตอยู่ที่ราศีกุม แล้วก็ไปร่วมกับดาว
พระอังคารและพระศุกร์เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเดือนนี้
พระอังคาร ค่ะ
นะคะถึงเมษาเนี่ย
ค่ะ
นะคะยังต้องระมัดระวังเพราะว่าอังคารร่วมเสาร์เนี่ยในเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัย
ค่ะ
นะคะการเดินทาง
ค่ะ
นะคะ
อ่า
ยังต้องระมัดระวังค่ะอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นเสาร์กับอังคารคู่นี้เขาเรียกว่าคู่เลือดตกยางออก คู่ความขัดแย้ง คู่ อ่า อุบัติเหตุ ช่วงนี้เรามา
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ